การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายชุมพลทองตระกูล ได้ริเริ่มพัฒนา มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ที่มีส่วนร่วม ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ริเริ่ม พัฒนา กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง จึงมีแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีแผน รูปแบบ กระบวนการนิเทศ ปฏิทินการนิเทศภายในสถานศึกษาที่เป็นรูปธรรมชัดเจน และมีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายชุมพลทองตระกูล ดำเนินการบริหารจัดการด้านงานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ และบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และนำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนมาใช้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนและเป็นระบบ พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งผลให้นักเรียนได้รับการดูแลอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นายชุมพลทองตระกูล ดำเนินการโดยการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงาน บริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย ดำเนินการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา สร้างและนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง มีนวัตกรรมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายชุมพลทองตระกูล ริเริ่ม พัฒนา สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนครบทั้ง แปด ประการ ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายชุมพลทองตระกูล มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา